มามามาเข้ามามีที่จะตายอ่ะ
จะลองโกง
สมรสก็อยู่เอ้ยตั้ง
เอาแต่ที่
ที่
นะ <coughs> เริ่มต้น ไปจะเลยสล็อก
แปลว่าไม่รู้
มันล็อกเส้นสายการบิน
อ่า
พี่ด้านหน้าอย่างเดียว ดูที่กล้องไม่ต้องทำอะไรด้านหน้าอย่างเดียว
เดินหน้าทางขวา
ด้านหน้าอย่างเดียวเออด้านหน้า
เดินหน้ามือขวา
ปล่อยน้ำอีกแล้ว
ปล่อยน้ำอัตโนมัติ
อ๋อปล่อยน้ำอัตโนมัติ
ถ่ายวิดีโอก็ได้
ถ่ายวิดีโอด้วย
ถ่ายรูปก็ได้
ถ่ายรูปด้วย
เนี่ยเท่ไปล่ะ อ่าเนี่ยพี่จะเลี้ยวถึงสุดแปลงแล้วนะ หยุดก่อนตึ้ง ไม่ไม่ต้องทำอะไรพี่เฮ้ยดื้อดื้อดื้อเดี๋ยวดื้อเดี๋ยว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  นะพี่เลี้ยว มือไม่เก็บมือไม่เก็บมือไม่เก็บก่อน
เดี๋ยวโดนหงายท้อง
ครับ
Obstacle avoidance disabled. Alert still received for detected obstacles. Fly with caution.
มือพี่ไปโดนเมื่อกี้ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
เปลี่ยนภาษา
เอ๊ะดื้อนะ อ่ะด้านหน้า ภาษา
น้ำน้ำอยู่นู่นนะน้ำอยู่ในถังนู่นนะ